นักเรียนหันมาสิทำไงก่อนกลับมาจากโรงเรียนน่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
อ่า โอ้วันนี้รีบเลย เหรอ
ใช่ครับ
ได้ของขวัญปีใหม่จากโรงเรียนโอ้โห
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
โอ้ได้อะไรเดี๋ยวยายยายดูสิแกะแกะค่อยๆแกะค่อยๆแกะ แกะดีๆสิครับโอ้โหฉีกเลย
ค่ะ
โอ้โหไม่คุยกับ เอฟ ซี เลยเนี่ย เอฟ ซี อยากรู้ว่าได้อะไรเนี่ย
เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับรอแป๊บนึง
อืมรอแป๊บหนึ่ง
หาอะไรมาแกะได้ครับ
โอเคโอเค หาอะไรแกะได้เนี่ย เออเออแกะให้ได้นะ อืมอืมอ่ะให้ตาช่วยให้ตาช่วย ให้ตาช่วย อืมให้ตาช่วย
ไปเลย
อืม
จัดไป
จับ
อ่ะ
ดึง ดึง
ดึงสิดึง
โอ้
ได้อะไรเอ่ย
ย
ของขวัญของขวัญ
โอ้ ได้ไปโป้
ได้อะไร
ได้ไปโป้
โอ้ <laughs> เป่าปีโป้เป่า
หนักจังเลย
<laughs> ถึงว่าทำไมหนักจังเลย <laughs> ปีโป้เหรอบอกซิแบกบอกซิอันไหนถือโชว์ เอฟ ซี หน่อยได้อะไร แอปเปิลได้ได้ปีโป้เหรอ
ครับ
โอ้แบ่ง เอฟ ซี ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค
อันนี้เราซื้อมาอันนี้เราเอามาให้ยาย
เอ๊ะ เอามาให้ยายเอามาพี่รับไม่ทานแล้วเหรอ พี่รับเบื่อเอามาให้ยาย
เดี๋ยวรับเอาสีแดง
แอปพี่รับเอาสีแดงอ่ะทักยังเนี่ยทักยังเนี่ยพี่เห็นไหมน้องมารวยมาข้างหลังทักยัง ทักยัง
ตาครับแกะให้หน่อยครับ
เดี๋ยวก่อน
เออ เอา อ่ะดู โอ้โห น้องมารวยสงสัย พี่รับได้อะไรมาเนาะ เออแบ่งแบ่งมาแบ่งได้ปะแบ่งน้องมารวยได้ปะโอ้โห อ่ะนะน้องมารวยมาถึงมานอนแมะเลย นี่มานอนแมะอยู่นี่เลย อ๋อยายก็ถ่ายไม่ถนัดเลย อ่ะ โอเคแบ่งแบ่งแบ่งให้น้องมารวยเหรอ โอ้โหใจดีขนาดนั้นเชียว มารวย มารวย อ่าฮะไอ้บื้อ <laughs> อ่ะโอเคยายจะลงลงไลฟ์ละทำไงครับ
สวัสดีครับ
bye bye ก่อนเร็ว ทำดีๆที่ เอฟ ซี คิดถึงเนี่ย
บาย
I love you จุ๊บ mini heart mini heart mini heart โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ